สวัสดีครับท่านที่เคารพทุกท่านครับ เราจะมาติดตามการแก้ไข ปัญหาการระบาด ของเชื้อไวรัสโคโรนาโควิด สิบเก้า แต่ที่เราจะพูดคุยกันวันนี้ก็คือ ความวิตกกังวลของพี่น้องประชาชนทั้งประเทศ มันเกิดคำถามขึ้นว่า รัฐบาลพลเอกประยุทธ์ จะยังมีความสามารถ ในการควบคุมการระบาด ของไวรัสโควิด รอบนี้ หรือไม่ พูดภาษาชาวบ้านว่ารัฐบาลจะเอาอยู่ไหม จะควบคุมการระบาด ได้ไหม นี่คือความวิตกกังวลที่พี่น้องประชาชน ทุกภาคส่วน กำลังตั้งคำถาม ในใจของตนเอง บางคนก็ ถามคำถามนี้ออกมาดังๆให้รัฐบาลได้ยิน ท่านที่เคารพครับ วันนี้ สบค ศูนย์บริหาร สถานการณ์โควิด ได้ยกระดับ ให้ ยี่สิบแปด จังหวัด เป็นพื้นที่สีแดงหรือพื้นที่ ควบคุมสูงสุด นอกจากนั้นแล้วยังให้อีก สิบเอ็ด จังหวัดอยู่ในพื้นที่สีส้มนั่นคือเป็นการควบคุมที่รองลงมา และยังประกาศให้อีก สามสิบหก จังหวัด เป็นพื้นที่เฝ้าระวังสูงสุด การระบาดรอบใหม่นี้ มีผู้เสียชีวิตนะครับ ซึ่งก็ต้องขอแสดงความเสียใจกับญาติพี่น้องของผู้เสียชีวิตด้วย และอำนาจตามพรกฉุกเฉินรัฐบาลก็ได้มอบให้กับผู้ว่าราชการจังหวัด ซึ่งเป็นผู้รับผิดชอบในพื้นที่การระบาดของโควิด สิบเก้า ให้มีอำนาจในการสั่งปิดกิจการสั่งปิดสถานที่สั่งปิดโรงเรียนสั่งปิดมหาลัย หรือสถานที่ที่จังหวัดคิดว่าเป็นพื้นที่ ที่จะทำให้การระบาดของโควิดแพร่กระจายมากขึ้น พูดภาษาชาวบ้านก็คือล็อกดาวน์แต่รัฐบาลพยายามจะเบี่ยงเบนไม่ใช้คำนี้ ตามคำสั่งที่ออกมาของจังหวัดต่างๆก็เหมือนกับการล็อกดาวน์นะครับแต่ไม่เรียกว่าล็อกดาวน์ การประกาศปิดกิจการปิดสถานที่ปิดสถานบริการปิดโรงเรียนในครั้งนี้นะครับ แตกต่างจาก เมื่อตอนต้นปี สองพันห้าร้อยหกสิบ สาม เพราะครั้งก่อน พี่น้องประชาชนก็ให้ความร่วมมือนะครับ เพราะเชื่อมั่นว่าวิธีการนี้จะ ทำการหยุดยั้ง การแพร่ระบาดของเชื้อไวรัสโควิดได้ แต่ครั้งนี้ไม่เหมือนกัน ประชาชนเริ่มไม่พอใจคำสั่ง ของผู้ว่าราชการจังหวัดที่ให้ปิดกิจการต่างๆบางคนก็เก็บความไม่พอใจไว้ในใจ บางคนก็แสดงความไม่พอใจออกมานอกหน้าบางคนก็ท้าทายไม่ยอมปฏิบัติตามคำสั่ง ของ ผู้ว่าราชการจังหวัด อย่างร้านชาบูบางร้านก็ประกาศนะครับว่าไม่ยอมปิดเพราะว่าถ้าปิดก็ตายอดตาย ไม่ตายเพราะโควิดก็ต้องอดตายจึงเลือกที่จะเปิดต่อ นี่คือสิ่งที่มันสะท้อนให้เห็นว่า ประชาชนขาดความเชื่อมั่นต่อการจัดการเรื่องนี้ ของรัฐบาลแล้ว และสิ่งหนึ่งที่เป็นข้อบกพร่องสูงสุด ที่นายกรัฐมนตรีไม่ได้แสดงความรับผิดชอบเลยนั่นก็คือ ใครคือผู้ที่ทำให้โควิด กลับมาระบาดอีกรอบหนึ่ง ถึงแม้นายกรัฐมนตรีจะบอกว่าเป็นความรับผิดชอบเรื่องกัน ทุกคนต้องรับผิดชอบร่วมกัน แต่ในความเป็นจริงพี่น้องประชาชนทั้งประเทศ รู้ว่าใครคือต้นเหตุ ของ การนำเชื้อโควิดมาระบาดในรอบนี้ ไม่ว่าจะเป็นสวยแรงงานเถื่อนซึ่งมีเจ้าหน้าที่รัฐตั้งแต่ทหารฝ่ายปกครองแรงงาน ตำรวจรับสวย นำแรงงาน ที่ไม่ผ่านการคัดกรองโรคแรงงานเถื่อนเข้ามาในประเทศ จนเป็นจุดในการแพร่กระจายของเชื้อโควิด ไม่ว่าจะเป็นบ่อนเถื่อน ที่ให้คนติดโควิดเข้าไปเล่นและกระจายกันในภาคตะวันออก ลามมาจนถึงนนทบุรีลามมาจนถึงกรุงเทพ แต่ผู้รับผิดชอบไม่ว่าจะเป็นเรื่องแรงงานเถื่อนก็ยังไม่ได้รับการถูกลงโทษ ฝ่ายที่รับผิดชอบเรื่องบ่อน ถึงแม้จะลงโทษแค่โยกย้ายแต่มันก็ไม่ได้สา สมกับความรู้สึกที่ประชาชนมองว่าคนเหล่านี้ คือผู้ที่ ทำการปล่อยปละละเลย ให้เชื้อโควิดกลับมาระบาดเพราะคนเหล่านี้เป็นข้าราชการ มันเกิดคำถามที่ว่าถ้าหากประชาชนปิดกิจการปิดกิจการแล้วจะเอาอะไรกิน ไม่เหมือนข้าราชการนะครับ อยู่โยกย้าย ก็ยังมีเงินเดือน ปิดกิจการธุรกิจเอกชนแต่ข้าราชการก็ยังรับเงินเดือนมีเงินเดือน ไว้จับจ่ายใช้สอยนี่คือความลักลั่นที่มันเกิดขึ้นในความรู้สึกของประชาชน และตอนนี้ก็ยังมีข่าว ที่แพร่กระจายกันซึ่งสบคก็ไม่ได้มาชี้แจงนะครับ นั่นคือข้อเสนอของกระทรวงสาธารณสุข กระทรวงสาธารณสุขเสนอว่าจะต้องมีการล็อกดาวน์ในพื้นที่ภาคตะวันออกเพราะไม่สามารถที่จะควบคุมการระบาดของไวรัสโควิดได้ภาคตะวันออกก็มีอะไรนะครับตั้งแต่ ชลบุรีฉะเชิงเทราปราจีนบุรีสระแก้วจันทบุรีจังหวัดตราด ล็อกดาวน์ภาคตะวันออก ตอนนี้ก็ยังไม่ได้รับความชัดเจน สิ่งที่ผมอธิบายมาในภาพรวมเบื้องต้นเนี่ยสะท้อนให้เห็นว่า วันนี้ หากรัฐบาลยังเฉยไฉ ปล่อยปะ ละเลย ไม่ลงโทษผู้กระทำความผิดให้พี่น้องประชาชนที่ได้รับผลกระทบทั่วประเทศนี่ ได้เกิดความสบายใจขึ้น ประชาชนก็จะถูกว่าเป็น กินน้ำใต้ศอกประชาชนก็จะเป็นพลเมืองชั้นสอง ร่วมรับผลกรรม จากการกระทำของเจ้าหน้าที่รัฐซึ่งรับสวยรับสินบนจนกระทั่งไวรัสโควิดระบาดทั่วประเทศอยู่ในขณะนี้ ผมจึงอยากจะฝาก ท่านนายกรัฐมนตรีนะครับ ในวันทำการ หรือไม่ต้องเป็นวันทำการ ท่านสามารถที่จะแถลง แล้วก็ให้ความมั่นใจขอโทษประชาชนครับ ท่านอย่าโยนความผิดให้กับประชาชน ท่านอย่าโทษประชาชนแต่ในฐานะที่ท่านเป็นนายกรัฐมนตรี ท่านต้องออกมาขอโทษประชาชน ขอโทษที่ท่านกำกับดูแลข้าราชการทหารที่รับผิดชอบชายแดนข้าราชการตำรวจที่รับผิดชอบเรื่องทำผิดกฎหมายแล้วไม่ไปจับ ข้าราชการฝ่ายปกครองข้าราชการกระทรวงแรงงานที่ปล่อยปละละเลยให้มีแรงงานเถื่อนให้มีบ่อนเถื่อน และมันเกิดโควิดขึ้นเนี่ย ท่านต้องมาขอโทษ และท่านจะต้องเร่งรัดในการลงโทษคนเหล่านี้ ให้เด็ดขาด ถ้าท่านทำเรื่องนี้ได้นะครับ ความคับแค้นใจของพี่น้องประชาชนก็จะลดทอนลงและความร่วมมือในการที่จะป้องกันเชื้อโควิดระบาดก็จะได้รับการร่วมมือจากพี่น้องประชาชนมากขึ้น แต่ถ้าหากท่าน ไม่หือไม่อือเรื่องนี้เลย โยนความผิดให้คนอื่น โทษประชาชนบอกว่าทุกคนต้องมีส่วนรับผิดชอบร่วมกัน ยิ่งท่านย้ำเรื่องนี้มากๆว่าทุกคนต้องร่วมรับผิดชอบ ยิ่งจะทำให้พี่น้องประชาชนโกรธแค้น ต่อต้าน ไม่ยอมรับคำสั่งที่ออกไป ของจังหวัดต่างๆในเรื่องการควบคุมการระบาดของไวรัสโควิด ยังไม่สายครับที่นายกรัฐมนตรีที่ชื่อประยุทธ์จันทร์โอชา จะมาขอโทษประชาชนในความผิดพลาดล้มเหลวจนกระทั่งประเทศเข้าสู่ภาวะวิกฤตด้านสาธารณสุขและจะกลายเป็นวิกฤตใหญ่ทางเศรษฐกิจจนกระทั่งเกิดความอดอยากทางแผ่นดิน เราจะรอว่าพลเอกประยุทธ์จะขอโทษประชาชนเมื่อไหร่ วันนี้ผมไทกรขอลาท่านที่เคารพทั้งหลายไปก่อนครับ สวัสดีครับ